สำบายดีพี่น้อง ป๊าดคือได้เนี่ยสิงโต
อาหารสิงโตบ่เนื้อสิงโต
โอ้อาหารสิงโตดิ
อาหารสิงโต เนี่ยสิงโตสิไปมาแต่ไส
<laughs> เนี่ยสิงโต ยามมื้อแลงแท้ป๊าดอวยมาดูปื๊ดคือได้เสียแม็กซี่แท้
อาหารสิงโต เจ้าภาพเจ้าภาพ
ป๊าดขอบคุณพี่วิทย์
ผู้ใหญ่บ้าน
ทีมเสือทีม
เสียทีม
ขอบคุณพี่วิทย์ขอบคุณพี่วิทย์
เสือทีมพระเอก
เสียทีม
พระเอกน้อย
เสียทีม
พระเอกหน่อย
กับพระเอกใหญ่
พระเอกเอ็ด
พระเอกน้อยกับพระเอกใหญ่
เสียทีมพระเอกไปแล้ว
ใหญ่
น้องยูโร อุ่น
น้องยูโร
อุ่นอุ่นอุ่นเสื้อผ้ายังบ่ทันเอาสติกเกอร์ออกอยู่นี่
ไม่ไม่สดสดตัวนี้
ยังสดสด
ใส่แล้วใส่เนี่ยเลยบัดนี้
อืม
ขอบคุณเนื้อจากพี่ไอ้ไส้
เอ่อคนบรรทุ่งแชนแนล
คนบ้านทุ่งชาแนล
เนี่ยมา
ได้เนื้อมาฝาก
ของพ่อวิทย์ก็ได้มาคือกัน เห็ดได้เห็ด
ได้เห็ดทอดนี่แหละเฮาแนวสิได้กินแซ่บ
อืม แต่ก็ขอบคุณนายไส้แล้วเอา
หมู
หมู
หิน
หินดาด
หินดาด
จักราช
จักราด แซ่บแซ่บ
นี่ซอยสักก่อนครับสิลวกลวกจิ้ม
เอ้าเท่าบีพวกบนนี้มันหยังนี่
ยังว่าวันบีพกเนี่ย
เออ
พอดีตอบีเฮาก็สิ เดิมที่ก็คือมีอยู่แล้วครับ
เออเฮาก็สิเทผสมกัน
เทผสมอีกกันเห็นบ่
ลงไว้
เพราะมันเก็บใช้ได้นาน
ปาดลูกโดดตัวนี้ เขาปูตัวตะเกาแล้วมักลูกโดด <laughs> เออ เนี่ยแล้วบ่มักปานใดแล้วมักลูกโดด
มักลูกโดดกับอันนี่เด้เครื่องในเพิ่นนี่โอ้ยน้ำมันเพิ่นมัก
ขับปู โทษเอิ้นยี่ดูกมาอั่นซอยจุ ผู้เพิ่น กินดีว่าซอยจุ <coughs> พี่วิทย์บ่กินเนื้อเด้เนาะ มันเหนียว
แก้ว
เอา เสียงหวัดดีมาคือสิขาเพิ่นแท้บัดนี่
สิฆ่าไผเนาะนี่เนาะ
เออ มาเด้อพี่น้องมากิน อาหารสิงโต นำกัน แลงนี้พอหยุด ได้มาใหม่ๆสดๆ
สดๆครับสดจากเขียงเลย
สดๆจากเขียง เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดโลดจักสดบ่สด
สดบ่สดจะแหล่บ่เลย
<coughs> เบิ่งหน้าผู้เฮ็ดโลดจักสดบ่สด
หือ
ลูกสาวพญยุทธจ้ะนั่นเด้เอาให้หวัดดีพระวิทย์แนนั่น
เอา
<laughs>
มือส่งผม
เพิ่นอยู่บ้าน
โอ้สวัสดีครับพ่อวิทย์สวัสดีค่ะ
หนาวอยู่จ้า
เบิ่งพ่อวิทย์ซื้อเสียแม็กซ์มาให้พ่อพี่
ไม่
เท่ไหม
เท่มากเลย
ปันแรปเตอร์เกาหลีพุ่นแหละ
พุ่นน่ะราคา
นี่
ราคาว่าทันได้ถอดออกอยู่พุ่น
พันกว่าบาท
ได้ไปมันอากาศหนาวมันจะไม่สบาย
อืม
ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่
อืม
เสี่ยแม็ก
เสื้อบ้านแม็ก
เสื้อแม็ก
ตอนนี้ยังกิน
หือ
อาหารสิงโต
อาหารสิงโต
อะไรอ่ะเนี่ย
เนี่ย
ทั้งพุ่นได้หยังกินทั้งพุ่น
ห้องก็มาจากหน้า
เป็นไหนแล้วไปเวียกงานการสร้าง
วันนี้คุณหมอมาฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูก
อืมเอา
ว้ายคือสิมื้ออื่นหลาก็สิได้ฉีดก็สิฉีดแต่น้อยแท้
<laughs> องุ่น
องุ่นมื้ออื่นหลาก็สิได้ฉีดพะนะ
บ่แต่ว่าปอปอหามฉีดเลยดิ
อืมโอ้มีฮอดขีดได้หน่อยดิ
เริ่มไปแต่ปห้าพี้บ่
แม่น
โอ้ก็ดีกันล่ะเขามาป้องกันแต่น้อยน้อย
หมอว่าอันถ้าเกิดว่าฉีดตั้งแต่ปห้ามันก็จะได้ฉีดสองเข็มแต่ว่าหลานต้องฉีดสามเข็ม
อืม
ฉีดฟรีแต่ว่าคันห้าแบบเข้าไปอันไปของเย่แม่อะของเย่ว่าได้เคยฉีดจักเที่ยแหมตอนปห้ามันอั่นอืมมันเป็นโควิดหมอก็เลยออกเซาให้วัคซีน
อืม
ตอนรุ่นหลานอ่ะ
มันก็สิได้ยินมันก็สิได้ยินว่าสิเด็กน้อย
ที่จริงมันต้องเริ่มฉีดตั้งแต่ปห้าฉีดว่าเริ่มฉีดตั้งแต่ปห้ามันได้ฉีดสองเข็ม
อืม
แต่ว่าของหลานต้องฉีดสามเข็มคันห้าแบบว่า
ไง ไง
ฮะ
ไปฉีดอยู่โรงพยาบาลก็ต้องเสียเงิน
ยังแหงนปานนั้น
ถ้าเกิดว่าฉีดอยู่โรงพยาบาลก็จะครบโดสสามเข็มก็เก้าพันบาทค่ะ
เบิ่งสิขีด
แต่ว่าอันนี้หมอมันฉีดได้ฟรี
ขีดอยู่ไสล่ะ
อยู่โรงเรียนบ่
อยู่โรงเรียน
โรงเรียนชมพู่อะ
จ้ะ
เอาอีน้องงุ่นสิขีดอยู่ไสซั่นน่ะ
โรงเรียนคือกันล่ะหมอเขาออกมา
อืมฉีดอยู่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ฉีดอยู่โรงเรียนมาพอ
ฉีดอยู่โรงเรียนเหมือนกันนั่นแหละ
เอาหยังมาหม้อใดมาปรุงเถาะ
นี่เด้เฒ่า
อันนี้ข้อยสิปรุงแบบนี้เลย
นี่นี่ปรุงใส่นี่ก็ได้นี่
บ่ฟักเด้เนาะ ซอยเขาเอิ้นก้อยเขาเอิ้น
สะออนแต่เสื้อเพิ่นนี่แหล้ว
เนาะ งามให้งามขาด
ใส่เสื้อยี่ห้อคักแท้ คือดึงขึ้นสูงแต่เสื้อ
นี่จะเป็นครอบครัวแม็กซ์ครอบครัวแม็กก็คือ
มันสิบ่ย้านบ่น่ะ
กับแม่ติงสิ คุยกันว่าสิไปอั่น ซื้อผ้ายีนมาใส่
ผ้ายีนแม็กเจ้าอยู่ไสซั้นยายใส่ขึ้นไปติล่ะ
อยู่อยู่ในอันนั้น
ใส่ขึ้นไปติล่ะมื้อแลง เหี่ยวแล้วเอาใส่ถุง บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง หน้าหนาว นี่พ่อยุทธนั่งอยู่ข้างรถ
สำหรับคนมักลวกจิ้ม ก็จะทำเป็นลวกจิ้มให้นะครับ
วายมีพอแล้วมีใส่
วันนี้อยู่พ่ออยู่อำเภอจักราชโคราชบ้านเอง
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
พ่อเนี่ย
โคตรอะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง